นี่เป็นคำถามแรก ผมจะถามคุณว่า ถ้าให้คุณตั้งชื่อเหยื่อตัวเนี้ย ควรชื่อว่าเหยื่ออะไร
เนี่ยเหรอ
ใช่
ตัวอะไรอะ ตะภาพ <laughs> ปลาโล
<laughs> ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้เธอพูดว่า
ตะภาพก็ไม่ใช่ เหมือนจระเข้
เธอตัวละ เหรอ
จระเข้แต่ทำจระเข้แต่มันทำไมมันมีกล้ามอ่ะ
อ่ะเธอจะตั้ง ถ้าเธอตั้งชื่อ อ่ะเธอแกะออกมาดูให้แกะออกมาดู
หน้าเหมือนจระเข้อ่ะเธอ
เห็นไหม
มันเหมือนกุ้งเลยอ่ะ <laughs> มันเป็นกุ้งเข้
<laughs> สมมติเราจะเอาไปตกปลาปลาอะไรจะกิน
ปลาอะไรไอช่อนเธอไง
เออปลาช่อน มันทำงานยังไง อ่ะลองลองถ้าสมมติเราเตะไปตุ้มแล้วเราปั่นกลับมา
เนี่ยเหรอ
เออเออมันจะทำงานยังไง
มันก็ลอยอย่างนี้ปะ
เป็นเธอ เราจะถามเธอ เธอจะเกี่ยวเบ็ดจากตรงไหน
จากหัว
เออตรงไหน
เพราะว่า หางมันเล็กอ่ะ
อ่าอ่าร่องนี้มันเอาไว้ทำอะไร
อันนี้เดานะ ไม่รู้ ใส่เห็ดใส่เบ็ด
เออ
ใช่ปะ
เก่งเก่งเก่งใช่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 ปลาช่อนบ้านเราขึ้นไปสองโอสามโอสี่โอ
อ๋อ นี่นี่นี่
อ่า ตั้งแต่สามโอขึ้นไปก็ตกปลาชะโดได้แล้ว
อื มโธ
เอ่อ
สงสารป้า
<laughs>